สำหรับคลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับสกู๊ปปี้ตัวล้อแม็กนะฮะตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรุ่น Club สิบสอง นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็ อัปเดตราคานะครับสกู๊ปปี้ไอ นะปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปปี้ตัวใหม่นะฮะที่ยังมีขายในปัจจุบันและก็ขายตอนนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะจะเป็นรุ่น Club สิบสอง นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ Club สิบสอง นะครับนี่ฮะ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะฮะก็จะเป็น ขอบล้อหน้าหลังนี่จะเป็นขอบสิบสองนิ้วนะครับนี่ฮะ ยางก็ใช้ของดันลบนะฮะ ขนาดยางนี่ใหญ่นะครับผมนะหนึ่งร้อยนะทับ เก้าสิบนะขอบสิบสองนิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กลายใหม่นะครับนี่ฮะลายใหม่นะสีดำออกด้านๆล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับส่วนปั๊มนะก็เป็นสีดำนะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบ tubeless นะฮะจะไม่มียางในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายยางนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวชมพูนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยโทนสีนะก็จะมีสีชมพูตรงนี้นะฮะ ตรงกระจกนะฮะแล้วก็จะมีสีขาว แล้วก็มีสติกเกอร์นะฮะ Honda ตรงนี้ สีขาวออกขาวนวลๆนะครับหรือว่าขาวออก มุกนะครับผมนะฮะเนี่ยเป็นขาวแบบเงานะฮะ นี่ฮะสวย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบ combine brake นะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะเวลาเรากำเบรกหลังนะครับเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบ combine brake นะครับเวลากำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะฮะนี่ฮะ สวยนะครับสีนี้ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะเครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะ ตัว automatic นะฮะเนี่ยสกูปปี้เลยนะฮะน่าใช้มากนะครับรูปทรง เขาทำมาสวยนะครับเล็กกระทัดรัดดีนะฮะ ตัวนี้ก็น้ำหนักไม่มากนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่กิโลนะฮะรุ่นล้อแม็กตัวนี้เก้าสิบสี่กิโลนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะ โลโก้ก็แบบชุบโครเมียมนะฮะแล้วก็มีคำว่า Club สิบสองนะครับ นี่ฮะสวยงามเลย ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะเนี่ยก็จะมีพัดลมอยู่ตรงนี้ ข้างหลังนี่จะเป็นแบบ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ จะไม่มียางในนะครับเนี่ยที่เติมลมก็จะเป็น งอๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดยางหลังนี่หนึ่งร้อยสิบนะฮะ ทับเก้าสิบขอบ สิบสอง นิ้วนะฮะ ฝาครอบท่อก็แบบสีขาวนะฮะ เนี่ยสวยเลยนะครับสำหรับสกู๊ปปี้ตัวคลับ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีขาวชมพูนะฮะ เนี่ยโทนสีนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ชมพูอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสีชมพูนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะฮะคือถอดน็อตสองตัวตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้ เวลาลูกค้าใช้งานไปแบตเตอรี่อ่อนหรือว่าหมดก็สามารถถอดชาร์จเองหรือว่าเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ หรือไม่งั้นก็เข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์ก็ได้นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับสำหรับสกู๊ปปี้ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมว่าสีนี้สี สวยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆ หนูๆ ตัวเล็กๆนะ หรือว่าผู้ใหญ่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของราคานะครับสำหรับสกู๊ปปี้นะฮะตัวล้อแม็กคลับ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ ราคาตัวรถอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะฮะ นี่ฮะสีขาวชมพูตัวนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ ตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะพร้อมทุกอย่างเลยนะครับผมนะ นี่ฮะสีสวยนะฮะสีขาวๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสวยงามเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้จะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับผมนะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะ เบรกหลังนี่แบบธรรมดานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองนะฮะไส้กรองนี่เปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่น หกพัน กิโลนะฮะตัวนี้เป็นไส้กรองอากาศครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็น ไฟท้ายแบบวงกลมนะฮะตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะฮะหลอดไฟเลี้ยวก็แบบธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็คือ แอล อี ดี แค่ ตัวไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดา นะไฟท้ายเขาก็สวยนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะ ไมค์เขาก็สวยนะครับ สวยมากนะครับ กระทัดรัดดีนะครับสำหรับสกูปปี้ คลับ สิบสอง นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของสกูปปี้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ราคาก็ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย พร้อมจดทะเบียนนะครับผมนะ ในส่วนของถังนะฮะ ตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะฮะ จุน้ำมันได้ประมาณ สี่จุดสอง ลิตรนะฮะ แล้วก็ กล่องเก็บของนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ นี่ฮะ กล่องก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะสกูปปี้ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็คือเติม หนึ่งจุดแปด นี่ สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องมือที่เขาแถมมานะครับ ก็มีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะฮะ แล้วก็ สมุดรับประกันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็รับประกันทั้งคันนะฮะ สามปี สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะฮะ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะนี่ฮะ เวลาสตาร์ทก็กดรีโมทนะครับแล้วก็มาบิดตัวนี้นะครับแล้วก็กดสตาร์ท นะตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop ให้ด้วยนะครับ Idling Stop ตัวนี้ก็เวลาเราใช้งานก็ขับรถไปแล้วก็รถจอดนิ่งประมาณสามวินาทีนะครับเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัติเวลาออกตัวเราก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะครับเครื่องก็ติดแล้วก็ขับไปได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะครับ ไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับเนี่ย ในนี้ก็จะมีนาฬิกากิโลนะฮะระยะทางนะครับ ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะฮะ นี่สวยนะครับสีชมพูครับก็เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆนะครับแล้วก็ตัดด้วยขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ ชาร์จนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ สายชาร์จนะฮะสายโซเชียลนะครับผมนะก็ซื้อสายชาร์จมาเสียบ ก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสี ขาวชมพูนะครับสีแดงสีดำนะฮะแล้วก็จะมีสีเทาเหลืองนะครับผม ตัวคลับสิบสองสวยงามเลยนะครับผม ในส่วนของเงินดาวนะครับตอนนี้ทางร้านดาวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะออกรถได้เลยนะครับ ก็ทุกวันนี้ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยโดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับข้างหน้านี้ก็ทำมาสวยนะครับนี่ เรียวด้วยนะครับผมนะไฟหน้าก็แบบ Full แอล อี ดี แบบทรงกลมนะ นี่ฮะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ ครึ่งพระจันทร์นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ หลอดไฟก็เป็นแบบธรรมดานะครับสำหรับไฟเลี้ยว ส่วนไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เนี่ยโทนขาวแบบขาวนวลๆเลยนะครับเพื่อนๆสีก็ทำมาสวยนะครับขาวชมพูตัวนี้ เหมาะมากนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชอบแบบเครื่อง automatic เครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะคันเล็กๆสวยๆนะครับผมว่าสกู๊ปปี้ตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะครับรีวิวรุ่นไหนอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ